สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ 419 คลิปนี้พบกับฉลามร้ายแห่งเมืองชล ปตท.ว.รุจิรวงศ์ปะทะกับเจสัน โพลิดอร์นักชกชาวฝรั่งเศส เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2562 หรือ 2019 ในรายการไทยไฟท์ภูเก็ตที่จังหวัดภูเก็ตประเทศไทย ก่อนพบกับเจสันเรามาเจาะเวลาหาอนาคตเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมาปตท.ปะทะกับอาเดรียโน โอลิวิล่านักชกชาวบราซิล เอาพอเป็นยากระใสหากอยากดูคลิปเต็มก็ย้อนไปดูที่ EP 350 ในช่องนี้แหละครับ เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา เด้งเสือกไปสองเทือคือการเอากรรมการอาจารย์ศรีปานยุให้นักมวยซอกกันพันวายกที่หนึ่งยกแรกแหกมัน โอ้โห ดูปตท.ของเรา หัว ขาวๆนี่แหละครับ กางเกงดำมุมดำเอาอายโอ้โอ้อย่ากระพริบตาไม่มียกสองถ้าอย่างนี้ไม่มียกสอง นับที่สองแล้วโอ้ยไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย <laughs> ไปเร็วมาเร็วเคลมเร็วปตท.ว่าอย่างไรโอ้โหขี้เกียจฟาดหาง การคอยซอกเอกหลุยปดเลยพอหัวมันเหลี่ยมม่องม่อง <laughs> อ่ะ รอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอดเลยกรรมการยังนับอีกเหรอสามนับเหรอ ยุติการชกครับนี่คือ TKO เอา มาเจอเจสัน ไม่ใช่เจสันอย่างไรโพลิดอร์นั่นเองครับนี่ละเขาละมาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัติและสถิติของนักมวยดูมั่ง เจสันโพลิดอร์อายุ
With a man with hair
27 ปี
is Jason Polidor.
นักชกชาว ฝรั่งเศส
And to all my French listeners, I apologize if my pronunciation is
สูง 180 เซนติเมตรน้ำหนัก 69 กิโลกรัมชกมา
very bad. The attacker,
41 ครั้งชนะ
I'll say that,
22 แพ้ 19 เสมอไม่มี
27 years old from Cologne, France, 180 centimeters tall,
ส่วนฉลามร้ายแห่งเมืองชลของเราปตท.
69 kilograms.
วรุจิระวงศ์อายุตอนนั้นก็
15 fights, 22 wins, 10 losses, and 0 draws.
21 ปี น้ำ หนัก 69 กิโลกรัมเท่ากันสูง 178 เซนติเมตรชกมา 141 ครั้งชนะตอง 1 1 1 1 แพ้ 29 เสมอ ปตท.เป็นชาวชลบุรี มีคำขวัญอยู่ว่า ทะเลงามข้าวหลามอร่อย อ้อยหวานจักสานดี ประเพณี วิ่งควาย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 
And the Thai Fight Card Check champion
ก็คือ
at 70 kilograms
สมบัติอันล้ำค่า
in 2017.
ของศิลปะแม่ไม้มวยไทยเขาละ
PT was on a tear
เป็น ชุดที่ว่า
all throughout his Thai Fight career.
ดีที่สุด
And then not the last time out, but the previous one to that,
ชุดอวตาร ชุดที่เท่าไหร่ล่ะปตท.เนี่ยอยู่ ชุดที่ 3ป่ะเพราะว่า
he got knocked out.
ชุดที่ 1 ก็มี
Now remember, folks, if you can knock out one of the four avatars, one of the four main fighters here at Thai Fight, which would include PTT,
ใครมั่ง ชุดที่ 1 ของ 4 อวตารมี สุดสาคร ไซโยกยอดแสนไกลอิคิว ซัง
you will win 100,000 baht.
ต่อมาชุดที่2 เนี่ย มีแสน ชัยมีชนะจนมีเต็ง
And it is possible, we know it is possible.
หนึ่งมีกิตตินี่
However,
ส่วนปตท.
it's very, very possible PTT can clock a right hand
เราเป็นรุ่นที่ 3 หรือเปล่าอะ ปตท.
straight onto your chin and knock you down as well.
นี่ก็ไม่ธรรมดา เป็นแชมป์มวยรอบ
Very possible that we won't see a third
อีซูซุครั้งที่ 26 นั่นเอง
round and maybe even a second.
It's very possible that that right hand can come in the very first minute of the very first round.
เพราะว่าไฟ นั้นนะก็เอาชนะ พยัคฆ์สมุย
PTT is notorious
ในปี 2561
for finishing his fights early here in Thai Fight.
ฮอตมาเรื่อยๆเป็น
And what those
ราชาน็อกเอาท์อยู่ช่วงหนึ่ง
right hands of his
นะ
can turn from
แล้วก็ยัง
hands into deadly weapons.
เป็นราชาน็อกเอาท์แห่งไทยไฟท์แชมป์อี
PTT Sopkanakrat.
ซูซุ
Yeah, I'd love to have like an ESPN stat guy with us
แชมป์ คาดเชือกรุ่น
to tell us, like, in all of the fights that PTT's had, how much ring time
69 กิโลกรัมอีกต่าง หากหรือ เป็นแชมป์ของ สมาคมกีฬามวยไทย
he's really spent.
He can just do some more research.
นานาชาติ ขุนเข่า LPG
I'm not sure if that's something I can just Google.
Okay.
มาลองปองแปงงองแงงงองแง งมาลิงกิงกองสระนอกอง
But Jason Polidor looks to be in tremendous, tremendous shape.
แกงมานองมาแนงมับ
He looks to be the big trend that seems to be happening with PTT lately.
เอาละ เกิดอะไรขึ้น
His last three fights or so, he seems to be fighting
มีเสียง รบกวนเหรอ ไม่เป็นไร เหมือนมีเสียงเข้ามา
an opponent that looks markedly bigger.
สอดแทรกยัง บริกรรมคาถา
And he's had mixed results with that.
กันอยู่
I mean, than him.
ก็ถือว่า
First one, of course, he got knocked out.
เป็นราชา น็อกเอาท์ของไทยไฟท์ทีเดียวแหละครับ
Second one, got the victory, and now he's on to his third fight.
ของ เขาอะต่อปตท.
So we'll see what happens
ซึ่งมี แฟน
here tonight.
ที่น่ารักชื่อน้องโบ
For fight of the evening here at Thai Phuket.
ที่เคยถือป้ายอยู่ ไทยไฟท์เนี่ยบนเวทีสมัยก่อนที่จะมีโควิดเอา
Again, the Rotans, another card check fight. The majority of our fights tonight, of course, card check.
ยกแรกแหกหมานอย่ากระ
Oh,
And don't blink.
พริบตาครับพี่น้อง อ้าวจี้เข้าไป
PTT being very PTT about the way he's conducting himself in this very first round.
เดินหน้า ถอยหลังไม่เป็นด้วยป ต ท. เป็นยังไงอยู่
Got anything important to say?
หัวขาวๆดิ หัวขาวๆเป็นอะไร
Say it now
เป็นอะไรเหมือนหัว
before you run out of time.
นก
Right uppercut.
นกหัวขวัญ
From Polidor.
<laughs> จับ ขาล้มลงปางงาง
And there's the first sort of knockdown.
กรรมการบอก อ้าวชกต่อ
Not really. Both the tournament are coming together.
ปตท.สกัด เข้าไปเย็บซ้ายขวาซ้ายขวาเข้าไปโอ้โหวัดระยะด้วยซ้าย
Beautiful technique there from PTT. Polidor tightly back.
ตอบโต้มาตอบโต้
Oh,
นั่น
right uppercut had him hurt.
อ๋อเนาะโอ้โห หัว มุดลอดเชือกไปกรรมการ นับครั้ง
Who's the character from Dragon Ball Z?
Dragon Ball Z, Goku, I think, is who you're thinking of.
เอ้า 8 ลูกอ๋อสู้ต่อสู้ต่อ
Watch out for the uppercut.
ชก ผมก็ลืมนับ ตามกรรมการเมื่อกี้ลุ้นดู
Jason's starting to his brain right now.
อยู่ <laughs> จับ
It's a bit frazzled.
สู้ต่อไหมไม่ต่อเหรอ
PTT is tremendous stretching.
เสียบเข่าลงกองอัญญะกรรมการว่าไงยุติการชกครับพี่น้องโอ้โห งัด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 แขวออกโอ้โหกองเชียร์กองเชียร์ หงายเงือบเด้อ
The tech down is over.
ยัง ไหว้ครูยังนานกว่าเหงื่อยังไม่ออกเลยครับท่านผู้ชม
PTT coming in
ก็สมควรแล้วเราได้คู่
was tremendous, and
คลิปนี้ได้ดู 2คู่เลยเนาะ
Jason was trying to duck out of the way of those shots, and that was really the end for him.
คู่ละยกก็ พออนุญาตบาดคำขอโทษ
He ducked into the uppercut initially that hurt him, and then in the second
ขออภัย เขาเป็นรุ่นพี่นะตอนนั้นปต ท.
onslaught from PTT, he ducked down again.
เพิ่ง 21 ขวบเอง อ่ะ
PTT knew it was coming and connected with a beautiful knee to the head
กรรมการ แพทย์ประจำสนามของเรา
to end this fight. Another tremendous knockout PTT.
เป็นยังไงมั่ง ประกาศชัยชนะอ้าวพิธีกรบนเวทีหายไปไหนอ่ะ ตามนั้นแหละครับฟังไป เสียงประกาศเอา อ้าว slow motion ให้ดู นึกว่าจะไม่ได้ดูเอา เตะโอ้จับขาล้มปังงัง โอ้วัดระยะวัดระยะศอกก็มี วัดหมัดหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้จังหวะใครดีกว่าเอ้านี่นับที่สอง ลงไม่ลงเข่าด้วยโอ้โหหมัดไม่พอแถมเข่าอีกดอกหนึ่งเอาปักเข้าไปจะอยู่เหรอ <laughs> โอ้โหโดนเหมือนกันนะเนี่ยปตท.อึดกว่าอ๋อ บ้องหูขี้หูเต้นระบำอย่างเดียวปังโอ้ ดอกนี้นี่เองไม่ลงไม่ลงก็เสียบเขานานเอ้ยมีรักแฟนมวย มาให้กำลังใจ อ้าวพิธีกรว่าไป
ตอนนี้เราจะประกาศผลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ และผู้ชนะของเรานะครับ The winner is ปตท from Thailand นี่คืออีกหนึ่งนักชกในดวงใจผมเลยนะฮะ เขาคือคนที่มันหนักมากครับหนักมากทั้งในปากทั้งนอกปากถามว่าผมคุยไหมไม่ได้คุยครับนี่คือเรื่องจริงนะเขากลับมาแล้วฉลามร้ายแห่งเมืองชล
เต็มจริงๆฮะ ปตท.
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ